สวัสดีวันตกงานนะครับ สวัสดี วันนี้ก็ครับผม ตากข้าวโพดนะครับ วันนี้เถ้าแก่เราก็รับซื้อ แต่วันนี้ทำอะไรนะครับ ก็ เสี่ยเบนซ์จัดโรลเลอร์โซ่มา ตั้งแต่ซื้อรถมาปียี่สิบเอ็ดนะ เพิ่งจะเปลี่ยนเลย ชุดนี้แสนหนึ่งครับ ดูนะครับ ที่เขาบอกว่าได้เยอะได้เยอะดูต้นทุนเขาด้วยครับ นี่แค่ซ่อมบำรุงนะครับ วันนี้เราแก้ ใบพัดลมครับ อู่พรพัฒน์สอนส่งใบพัดลมมาให้ใหม่ ต้องบอกก่อนว่านี่มันไม่เกี่ยวกับเขาเลยครับ เขาออกแบบมาทำให้เราเกี่ยวข้าวครับ เราเกี่ยวข้าวได้ปกติครับ ดี เม็ดเอี่ยมสะอาดครับ แต่ว่าข้าวโพด มันมีปัญหาที่แรงลม ลมไม่พอ ข้าวโพดไม่สะอาด นี่ก็ ทางอู่พับใบมาให้ใหม่ครับ ส่งมาให้ใหม่ ก็ ขอบคุณอู่พรพัฒน์สอนนะครับ กำลังเปลี่ยน แล้วก็ ถอดง่ายครับ หม้อลม ชุดหม้อลมชุดอะไรถอดง่ายครับ ปรับง่าย นี่ แต่ว่าต้องถ้าไปเกี่ยวข้าวก็น่าจะแรงเกิน
พอดีเลยแหละ
เพื่อกระพือเพื่ออย่างมันสิฝาดบ่ ชิดเปี้ยเลยพี่ดาว ชิดเปี้ยเลย
เออพี่ยักษ์มันจะพอดีนิดนึง
ได้ไหม
ไม้มันทัดเลยนะ
ดึงกันหน่อยดิ เออได้ ทั้งหมดอ่ะ ทั้งหมดอ่ะ หมุนหมุนไปสุดดิ หมุนไปสุดหมุนไปสุดมันโถนแม่งล่างอ่ะหมุนไปสุดเออได้อยู่ ขันขันแล้วก็ดิเฮ้ย
กันหนึ่ง
ขันปุ๊บแล้วก็ดันดันไปสุดล่างเนอะ มันจะห่างพอดีตัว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 นี้มันอ่าสุดสุดสุดล่างเอออย่างนั้น
ให้มันจน
อืมเอาให้มันชนกึบเลยมันจะห่างพอดีเลย
อะไรเดี๋ยวเขา เอา มาเทสก่อน หลังจาก อาจารย์แก้พัดลมให้ครับ เอ่อขอบคุณอู่พรพัฒน์สอนนะครับ พับใบพัดลมให้ใหม่ตัดเลเซอร์ให้ใหม่ เดี๋ยวพัดลมเราจะเป็นยังไง โมหม้อลมใหม่ โอ้ โอ้โอ้ ไม่ได้ ดับ
อะไร
ไม่หมุน โอ้ย
อะไร
<laughs> พัดลมหมุน
ทำไมอ่ะ
ไม่หมุนเลย
เป็นไรไม่หมุนล่ะ
พัดลมมันขัดเลย
เอา ก็ไปโดนอะไรแล้ว
ไม่รู้ดิ
เอาไหนว่าหมุนดูแล้ว
ไอไอตอนยิงยังไม่ได้หมุนหรือเปล่า นับหนึ่งใหม่แล้ว
อ้าวแล้วไหนว่าหมุนดูกันแล้วดีนะไม่ไม่ไม่กระชากฟาด แต่พี่ยังไม่ได้หมุนตู้เลยนะ
หืม
ตู้ยังมันคันคันขึ้นตู้หมุนทำ
เส ตู้บ่ทันหมุนยังไงเขาดีหมุนจน พัดลมมาหมุนเลย
เอาแล้วไม่ถอดนี่จะพัดลมหมดละ
อะไร ถอดอะไรพัดลม
เนี่ยสายพานสองเส้นมัน อย่างนี้
งานเข้าแล้ว ฝนตกมาแล้วเรียบร้อยไม่ผ่าน โอ้ยเหนื่อยฟรีแล้ว อะไรกันเนี่ย
ไม่ลมอะไรรั่วตรงไหนดู
ฮะ
ลมอะไรไม่รั่วตรงไหน
ก็นั่งไง ก็ปิดก๊อกดิ
อะไร แล้วไปไหนหมุนไม่ดูกันล่ะ เราประกอบเรียบร้อยกันแล้ว หมุนลงเลยกัน
ต้องหาที่
แล้วก็ทำเป็นนอนใจตึ๊ก
มันไม่หมุน ก็จะลองตั้งนานนะพี่ก็ไม่ออก
เอา
ติดตัวไหน หม้อลมบีบหรือเปล่า
โอ้ทั้งหน้าเว้ย
ไหน
ทั้งหน้า
หรือเราไม่ต้องหนุนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหตึกเลย
หืม แน่นตึกเลย <laughs>
ทีนี้ค่อยๆยกอ่ะ
ถ้ามันหมุนนี่หม้อแตกเลยเลย
อ่ะคือกลับกลับเขาหน่อยดิกลับดิ กลับไป อย่าไปงัดไป ฮะ ติดติดหน้าใช่ไหม อ้าว มันติดไหนเนี่ย
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแก้ก่อน อุตส่าห์